สวัสดีครับ วันนี้วันที่14วันเลือกตั้ง แต่ว่าเราก็นะไม่เกี่ยวกับเมืองนะ เลือกแล้วก็เลือก วันนี้จะมารีวิวว่าวนะครับ เจ้าเหลืองนะครับตัวใหม่ และส้มคือว่าเคยรีวิวไว้คลิปที่แล้วนะครับ เป็นว่าวของน้าสังวานตอนนี้ มอบเสร็จแล้วเรามาเทสอีกรอบ ว่ามันจะโอเคไหมวันนี้ลมดีครับผม14การเลือกตั้งการพอมันจะสมมติไม่สมมติแต่ว่าวันนี้ลมสมมติมากครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับ มาเจอว่ามันจะขึ้นดีไม่ขึ้นดีครับ ครั้งแรกครับเพลงแรก
test แรกสำหรับตัวนี้
จุฬาไม้ไผ่150นะครับ
ว่าไม่ไพ่ครับไม่ไพ่
ลองเบิ้ง
150
ว่าจะผ่านเลยไหม ลมก็ค่อนข้างจะดีแต่ว่า เมื่อกี้เอาส้มขึ้นไปแล้วก็ ผมก็ยังมีปัดปวด
ครับครับครับ
ลองดูว่า จะผ่านไม่ผ่าน แค่เราคิด
มาตกพานแล้วเบิ่งสัดส่วนแล้วก็พอได้อยู่เด้
ลองดูว่า
ครับครับ ไปไป ไปหน้าแหลมไปเจ้า
ล้มเนาะ
รถมันไปเบิด
ไปตัวที่ตัวแดน
ดีก็ไม่ดี เอาแยกยังไม่แยก
เป็นสองตัวไปก็ไปแต่หอดตึกเนาะ เลยยาว
เลยตึก
ไปเราอีกมันก็อยู่นี่ก็อยู่พี่บันนี้
มันจะเสียเลยดิ
มันไปหอดสอบ
ไปรอบ แล้วรอบ เข้าไป
ครับอันนี้ก็จะเป็น test แรกครับผม test แรกสำหรับไอ้ตัวนี้ครับสำหรับครับผม ของเซียนปางครับ ตอนนี้ลมก็บ่สม่ำเสมอนะครับเนาะ เพราะว่าลมบนบ่มี ลมบนบ่มีครับมีแต่ลมลางลมลางมันก็ ไปได้หลายทางครับลมลางตอนนี้ กับ test แรกตัวนี้เอาสิเป็นจังไหนอ่ะเบิ้ง test แรกของเซียนปางนะครับเด้อ ไปแล้ว test แรก test แรก บายขึ้นตรงเลยพี่น้องเด้อโอ้ยเปิดเบาเรา ปันเบาเรา เราล็อกศูนย์ไว้ติเหรอ เราล็อกศูนย์ไว้บ่น้าแหลม เราล็อกศูนย์ไว้ติ โอ้ยกับ test แรกครับผม test แรกครับกับลมบ่สม่ำเสมอเด้ เป็นยังไงเป็นไงครับ test แรก พอใจวะ พอใจว่า test แรกเนี่ย พอใจเล่นวะอู้แต่ว่าลมแห้งมาตอนนี้ไหมเนาะ อู้เสียงสนุกยังไงบาดหูแท้
วันแรกเรียกว่า
เออ เสียง ออกแหลมๆนิดนึงเนาะ ทนแหลมเนี่ย โอ้ test แรกของไอ้ เส้นปังครับ เป็นจังไดเจ้าไอ้ล็อกศูนย์ไว้ติฮะ แล้วเจ้าเราเจ้าล็อกศูนย์ไว้ติ
ดีเนาะมันได้ว่า
ล็อกศูนย์ไว้เล่นวะ
แหมวันนี้
ล็อกศูนย์ไว้เล่นวะ เอ้ยอะโอ้แน่นอนแต่ว่าเขาเรียกว่าน้ำหนักมือในการ
เราก็
นั่นหนักมือในการเลาไม้ครับผม ครับ
ใช่ใช่
เนาะ เล็กน้อยแล้วก็ความโกงความ อันนี้ของไม้เนาะเห็นปะ ต้องได้สัดส่วนเนี่ย คือว่าแสดงว่าน้ำหนักมือเราใส่ได้ในการ เหลาไม้เนาะ รูปทรงแล้วแบบ แปลว่าทุกตัวคล้ายกันหมดเลยครับ เหมือนว่าเราหลอกสเปคไว้แล้วนะบุ้ยคุยนะ
ไม่เราอะไร
เหมือนเราหลอกสเปคไว้แล้วนะมันอยู่ไอ้
แก่
อันนี้มันเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือไว้เนี่ยเห็นป่ะมันอยู่ในความทรงจำในความคิดแล้วเห็นป่ะล่ะ
ประสบการณ์
ครับผมครับโอ้ยย่องกันบ่เนี่ยฮะ บ่แม่นดอกคือว่า ก็ผม ได้มาถ่ายทำหลายครั้งก็หลายตัวนะครับ เทปแรกสองเทปกันแหละครับบ่ กับบ่มีหลายเทปครับ ตัวนี้เทปแรกเลยครับ
ว่าแบบสิดิ
ครับ
ว่าปลุกเก่าปลุกดิ
ผูกกลางหัวกันบ่เขาเนาะ
ไม่ได้แบบสิดิ สายดิสายดิ
ซ้ายตัว ซ้ายไปว่าไกลเห็นป่ะดึงกลับขึ้น
คือต่ำเลย
ครับครับ
มันล่างดี
โอ้สวยงามเนาะ
ล่าง
เนาะหน้าแหลมเนาะสวยงามเนาะ สุดยอดเลย สวยงามอยู่ตัวนี้
มันไงผมว่ามันกินล่มไหล
ไปบ่ไปบ่ ไปบ่ตีไปบ่เนี่ยอีเหลืองไปบ่เนี่ย
ต้องไปยาวไอ้สม
บ่ไอเหลืองนี่ไปบ่เนี่ย
เดี๋ยวเอาไปให้
ไอ้ผู้ใด
งานอยู่ไอ้
ไหนทีมงาน
ทีมงานในพัทยา
โอ้พัทยาอีกแล้วโอ
ไอ้ตัวนั้น้ ว่าปีกหักแล้ว
อีกครั้งแล้ว
เอาไป
อ๋อ
เขา
เอาเฮงปีกหักลมแห้งสิ
เขาว่าปีกหักข่าวการยังซ่า
กลางหักการเลย
เขารับผิดชอบ
โอเคอันนี้เอาไปทดแทน
เอาไปทดแทน
เอาไปทดแทนใน ตัวพัทยา
ของเราอยู่พัทยาครับ
ครับน้องพัทยานี่ผมเอาไปให้เลยละเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับที่ผมเอาไปให้แล้วก็ปีกหัก
เขาว่าปีกหัก
ก็เลยเอาตัวนี้ไปแทนเขา
ครับอะไรงานกันร้ายอันนี้กันไป
ขึ้นดีเลยเอาตัวนี้ไหม ถ้าเขาเห็นตัวนี้พวกว่านี่
จวด
ภูมิใจเลยแหละภูมิใจเลยแหละ โอเคครับผม
เดี๋ยวมาเลยครับมาติว หรือว่าเราจะแอปหรือว่าเราจะมั่วลองดูครับว่ามันขึ้นไม่ขึ้นอยู่ศูนย์ราชการจังหวัดระยอง ว่า มันจะผ่านไม่ผ่าน ไปเลยครับไปเลยครับ มีเอียงมีเอียงมีเอียง
เป็นไงครับ
เป็นไงนะ
เห็นไหม
สีลงแล้วบ่ว่าไทยนั่นเลยบ่เลยว่านั่นตัวดึงฟ้าดึงมาเลย มันนี่ขามไปนั่นเขานั่นพอดึงแล้วเท่าดึงแล้วมันมีเลย
ดูเลย หายเลย
ลงไหน
นะ
หมอยามันขามไปโต๊ะไอ้ศูนย์อะไรยังไงสารกลางบ่ ว้าวเดี๋ยวมันติดจีกันไปว่ามันเขา ลงมามีแล้วพอดีเลยลงมามีเนาะ ลงมาได้ละ
เก็บ
ลงแล้วเก็บรถ ไปมันเลย
ถือว่าพลาดแล้วแหละ
อ่านแล้วโอ้ยเอาตัวนี้มาตรฐานกันหมดเลยตัวนี้
ยังได้นี่
แมนอยู่ ตัวนี้มาตรฐานกันหมดเลย มันยังมีลมเตลือดมาอยู่ โอ้ตอนนี้ลมก็แห้งหลายครับข้างล่างครับ ตอนนี้ลมแห้งหลายครับตอนนี้ครับ จ่าว่าวลงครับ ลมลางแห้งอยู่ ล่องเหลืองเทสแรกครับบ่ได้ปรับบ่ได้ยังเลย เอากลับมาเนาะกลับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับเดินทางปลอดภัยเนาะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันไหม ครับผม สุดยอดเนาะตัวนี้เนาะ สุดยอดตัว นิดย่าให้ขำนะคุณเด้อ มันพาดถนนเขาเนี่ย
ถูกมาเลยเนี่ย
เป็นคือยังไม่อยากลงนี่ไหม
ถูกมาเลย ถูกมาเลยเนี่ยดีครับ
เป็นคือจังไม่อยากลงนี่ไงโอ้โห
มา
ตรงหัวครับตรงหัว
แล้ว พอศึกษาแล้วว่าจากบ้าน
เอาลงมาลงมามืดแล้วสิมืดแล้วค่ำแล้ว มดตะเลียนอยู่นั่น ผ่านแล้วตัวนี้คือว่ามาตรฐานแล้วตัวนี้ มาตรฐานที่สุดแล้วตัวนี้
ไม่ได้แก้เลย
ไม่ได้แก้เลยเทคเดียวจบ รู้เรื่อง
การศึกษา
แต่นู้นไอ้เรื่องนึงอีก มันยังไม่อยากลงอยู่ เอา โอ้แหงต่ำมันลงกับแหง มันยังไม่อยากลงอยู่นี่ ตอนนี้นาแหลมจะกลับบ้านนะครับผมกลับบ้านแล้วครับเดินทางปลอดภัยครับนาแหลมครับผม ไอ้เส้นตาก็จะเอาว่าวลงอยู่ตอนนี้ ครับผมเดินทางปลอดภัยครับเจอกันไหมครับ ครับ เอายังเอายังเอายัง ลงแรงมากเลย พลาดเลยจังหวะว่าได้ ครับผมครับขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับ